ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาละออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยรุ่นที่ได้รับการอัปเดตและพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม Tesla Model Y ปี 2026 รถ Crossover ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ขายดีระดับโลก แต่ยังขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะเทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ที่โดดเด่นเหนือคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อน Tesla ปรับโฉม Model Y 2026 ให้ดูสปอร์ตเฉียบคมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเส้นสายตัวรถถูกปรับให้ลู่ลมยิ่งกว่าเดิมส่งผลให้ค่าแรงเสียดทานต่ำลงทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ไฟหน้าเลดเน้นความคมชัดและให้ลุคที่ทันสมัยขึ้นกันชนหน้าถูกปรับให้มีช่องลมที่จัดวางใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านหลังไฟท้ายถูกดีไซน์ใหม่ให้เป็นลายกราฟิกแบบเส้นคมทำให้ดูหรูหราและอนาคตมากขึ้น ล้อมีตัวเลือกตั้งแต่ 19 ถึง 21 นิ้วตามแต่ละรุ่นย่อยลายล้อได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ความเป็นรถไฟฟ้าที่ลู่ลมและประหยัดพลังงานแต่ยังคงความสปอร์ตในสไตล์ Tesla โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของ Model Y 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและความหรูสไตล์มินิมอลที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่านี่คือ Tesla เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและความเรียบง่ายในแบบของ Tesla ที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้อย่างครบถ้วนรุ่นปี 2026 นี้ปรับปรุงวัสดุภายในให้มีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งในส่วนของแผงประตูคอนโซลกลางและเบาะที่นั่งที่ถูกออกแบบใหม่ให้สบายขึ้นสำหรับการเดินทางไกลพวงมาลัยแบบสไตล์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้นและสั่งงานได้แม่นยำกว่าเดิม หน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ยังคงเป็นศูนย์กลางการควบคุมทั้งหมดของรถแต่ครั้งนี้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ที่ทำงานลื่นไหลกว่าเดิมรวมถึงอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายขึ้นพร้อมฟีเจอร์ใหม่หลายอย่างเช่นระบบปรับอุณหภูมิเบาะอัจฉริยะระบบเซตตำแหน่งคนขับแบบจำใบหน้าและระบบกล้องภายในที่ตรวจจับความปลอดภัยได้ละเอียดมากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นของ Model Y มาโดยตลอดและรุ่นปี 2026 ก็ยังคงความยอดเยี่ยมนี้ไว้ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังและด้านหน้าหรือที่เรียกว่า frunk มีความจุเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้รองรับการเดินทางของครอบครัวได้สะดวกยิ่งขึ้น ระบบเสียงของรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้พลังเสียงที่คมชัดและหนักแน่นขึ้นเหมาะสำหรับสายฟังเพลงหรือผู้ที่ต้องการสร้างบรรยากาศการเดินทางให้มีความสุขตลอดเส้นทางแสง ambient light ภายในรถก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราขณะขับขี่ยามค่ำคืน มาดูกันที่สมรรถนะกันบ้างสำหรับ Tesla Model Y ปี 2026 นั้นมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ทั้งแรงขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้นรุ่น Performance สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 3.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ crossover ครอบครัวแบบนี้ ส่วนระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ1ครั้งก็ได้รับการพัฒนาเช่นกันโดยเฉพาะรุ่น Long Range ที่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมจนแตะระดับมากกว่า 550-600 กิโลเมตรตามมาตรฐานการทดสอบใหม่ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกลระบบขับเคลื่อน4ล้อ Dual Motor ก็ถูกปรับให้มีความเสถียรมากขึ้นโดยเฉพาะในสภาพถนนลื่นหรือโค้งคม การควบคุมและช่วงล่างของ Model Y ปีนี้ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ช่วงล่างให้ความนุ่มนวลขึ้น โดยไม่เสียความมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยตอบสนองฉับไวและแม่นยำมากขึ้นทำให้รู้สึกมั่นใจขณะเปลี่ยนเลน หรือขับบนถนนที่คดเคี้ยวเทสลายังเน้นเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสารทำให้เสียงลมและเสียงยางลดลงอย่างรู้สึกได้ ด้านเทคโนโลยี Model Y 2026 รองรับระบบช่วยขับขั้นสูง Autopilot เวอร์ชันใหม่ พร้อมเซ็นเซอร์ที่ละเอียดขึ้นและซอฟต์แวร์ที่ฉลาดขึ้นระบบสามารถประมวลผลสภาพถนนแบบเรียลไทม์ได้ดีขึ้น และปรับตัวได้ในหลากหลายสถานการณ์ Tesla ยังอัปเดตระบบความปลอดภัยเช่นการเบรกอัตโนมัติการเตือนรถในจุดอับสายตา และระบบหลีกเลี่ยงการชนที่แม่นยำกว่าเดิม ในส่วนของราคานั้น Tesla ตั้งราคาของ Model Y 2026 ให้แข่งขันได้ตามตลาด โดยระดับราคาอาจแตกต่างกันตามประเทศ แต่โดยรวมแล้วราคาจะเริ่มต้นในกลุ่มกลางถึงสูงของรถ crossover ไฟฟ้า หากเทียบกับสิ่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่ไกลขึ้นสมรรถนะที่ดีขึ้นภายในที่หรูขึ้น และเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำทันสมัยก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และเหมาะสำหรับครอบครัว หากใครกำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีความสมดุลระหว่างความแรงความประหยัดความปลอดภัย และความล้ำสมัย Tesla Model Y ปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดรถไฟฟ้า crossover ทั่วโลก สุดท้ายนี้หากคุณต้องการให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม หรืออยากให้เปรียบเทียบ Model Y กับคู่แข่งรุ่นใด สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยผมยินดีจัดให้ทุกความต้องการขอบคุณที่รับชม Motor Road Review แล้วพบกันใหม่ในการทดสอบรถครั้งต่อไปพร้อมรถและเทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกมากมายบนท้องถนนของเรา